ดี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  ชิม ชิม สวัสดีครับผมพ่อครัวสั้นสีวันนี้ ผมอยู่ที่ ที่หนึ่ง นะครับอยู่ริม ที่ใดที่หนึ่งในจังหวัดนครปฐม <laughs> พรุ่งนี้มีสอนทำอาหาร ที่จังหวัด นครปฐมผมก็เลยขับรถมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็มาเจอสถานที่ที่น่าจะจอดนอนพักผ่อนได้นะครับ ชิวริม แม่น้ำลำคลองตรงนี้เป็นจุดที่เขาตกปลากันนะครับผมก็เลยซื้อกาแฟหนึ่งแก้ว <laughs> ซื้อกาแฟหนึ่งแก้ว นะครับซื้อกาแฟหนึ่งแก้วแล้วก็ซื้อขนมหนึ่งห่อแล้วผมก็ มานั่งชิวๆตรงนี้อ่าวันนี้จะ ให้เมนู ชาว ชาวแคมป์แล้วกันอ่ะเป็นเมนูชาวแคมป์ที่ หากินกันได้ง่ายๆนะครับอ่า ก่อนจะกินก็ต้องมาไลฟ์ซะก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการ ทำสุกี้แห้งนะครับกินข้าวป่ากันวันนี้นะ อ่ะ ดิบเครื่องมือต่างๆผมก็เตรียมพร้อม เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะ บอกวิธีการ ที่เราจะทำสุกี้แห้งนะเดี๋ยวผมขอตั้งกล้องสักนิดนึงก่อนนะครับ จ้าสวัสดีจ้า วันนี้อยู่นครปฐม ครับแล้วก็อยู่ริม แม่น้ำลำคลองเขาตกปลากันนะครับไม่ เอ่อไม่ไม่เปลี่ยวเปลี่ยวไม่เปล่าเปลี่ยวเอกาทศรสนะครับ <laughs> อยู่ริมถนนนะ ค่อนข้างจะเป็นที่แบบ เอ่อสงบเงียบแต่เป็นที่ชุมชนอยู่นะอ่าไม่ได้อยู่ในป่าบันดอยอะไรงั้นวันนี้อยู่ริมน้ำริมคลองแล้วผมจะ ให้วิธีการ ทำสุกี้แห้งแล้วกันนะอ่า ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวแนะนำวัตถุดิบก่อนนะครับว่าเราจะต้องมีอะไรบ้างนะตรงนี้ไม่มีไฟฟ้านะครับถึงมีผมก็ยังไม่ได้ใช้ของเขาหรอกนะครับเพราะว่าเราไม่ได้เสียค่าที่เข้ามานะขอขอเข้ามานั่งเล่นสักครู่หนึ่งเฉย นะครับเราจะต้องมีนี่อ่าตรงนี้เรียกว่าเป็นแก๊สปิกนิก เตาแก๊สปิกนิกตัวนี้ผมจะพกไปตลอดนะครับผมจะพกไป ตามจุดต่างๆที่ไม่มีไฟฟ้าใช้เนี่ยนะครับไม่มีแก๊สไม่มีถังแก๊สใหญ่แล้วก็ใช้แก๊สปิกนิกแบบนี้ นี่นะครับนี่คือแก๊สปิกนิกที่ผมจะใช้ในการทำสุกี้แห้งวันนี้จะ ปุ๊บเรียบร้อยหมดไปกระป๋องหนึ่งแล้วนะครับมีกระทะ นี่แล้วก็วัตถุดิบอ่าเป็นเครื่องปรุงต่างๆ อันนี้เป็นน้ำสุกี้ที่ทำเองนะครับจากบ้านแล้วก็เรา แพ็คใส่ถุงอ่าบรรจุใส่ก็ไม่ใช่แพ็คใส่ขวดนะครับบรรจุใส่ขวดมาแล้วก็มีน้ำมันซีอิ๊วผงปรุงรสนะอันนี้นะ ไม่ใช่ซีอิ๊วนะเอ้ยไม่ใช่ อะไรกะปิไม่ใช่นะครับนี่ผงปรุงรสของผมเองครับมีพัดลมตวง <laughs> แล้วก็เมนูเมื่อวานที่เราทำไปนะครับก็คือหมูแดงเต้าหู้แล้วก็ผัก จากสวนพี่จุ๋มมานะครับมีคาเรียกว่าอะไรดีเห็ด นะครับเป็น เห็ดเข็มทองซื้อที่ตลาดบางใหญ่ถูกมากนะครับ สามห่อห่อใหญ่สามห่อหนึ่งร้อยสามห่อห้าสิบบาทถูกมากแล้วก็เต้าหู้ออร์แกนิกด้วยนี่วุ้นเส้นนะครับ เอาละเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะ ให้วิธีการนะครับในการกินข้าวป่าเมนูสุกี้แห้งจ้า เราเริ่มกันเลยเดี๋ยวผมตั้งกล้องก่อนนะ ตั้งกล้องให้เราได้ เผื่อเรามีโอกาสนะครับใครมีโอกาสที่จะเอ่อที่เดินทางนะ มีโอกาสเดินทางก็ ลองมาทำแบบผมได้นะครับง่ายๆมีเตาแก๊ส ปิกนิกเล็กๆอ่ะเราก็สามารถมาท่องเที่ยวแบบ สบายๆกันตรงนี้ได้เลย จ้า ตรึง ตรึงอ่ะ ลุยกันต่อเดี๋ยวเดี๋ยวผมตั้งกล้องก่อน <laughs> กลัวมันจะร่วง เอาละได้ละ นี่ เปิดแก๊ส ชุง เปิดแก๊สขึ้นมาละ เปิดแก๊สแล้วร้อนแล้ว กระทะบางๆนั่นนะร้อนเร็วมาก นะครับใส่น้ำมันลงไป เสียงรถวิ่งผ่านนะ เพราะว่าตรงนี้มันติดถนนนะครับเสียงรถวิ่งผ่าน รถสิบล้อวิ่งสวนมาเรื่อยๆใส่น้ำมันเข้าไปครับ ใส่รถ <laughs> ใส่ใส่นิดนึงเป็นการผัดนะ เราจะผัดผักก่อน นะครับตอนนี้อุปกรณ์เครื่องมือผมเนี่ยก็จะใช้แบบที่เรามี นะครับก็คือกรรไกร อ่า ผักต่างๆลงมา ใส่ผักเข้าไปครับ นี่ ใส่เห็ดเข้าไป แถวนี้เป็นเห็ดนะ เห็ดอีหยังล่ะ อันนี้เป็นเห็ด เข็มทองเห็ดนางฟ้า ได้หมด นะครับแล้วก็เต้าหู้ ต่อแก๊สนิดนึงก่อนนี่นะเต้าหู้นะ เต้าหู้เต้าหู้ออร์แกนิกเต้าหู้แบบดีมากเต้าหู้นิ่มมากนะครับแล้วก็ผมทอดไว้แล้ว ทอดไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว แล้วก็ทำการผัดก่อน ผัดผัก ครับ ผัดผักก่อนเลย ให้ผักสลบก่อน ผัดผักให้ผักสลบ หลังจากนั้นเราก็ใส่ นี่ไง หลังจากนั้นเราก็ใส่นี่ครับ หมูแดงเจ อันนี้เป็นหมูแดงเจนะ ที่ผมทำไว้เมื่อวานนี้นะครับทำสอนเมื่อวานนี้ ใส่เข้าไปรด หมูแดงเจอ่ะเต้าหู้ใส่ไปละสบิก เต้าหู้ มีหมูแดงเจ อ่ะใส่เข้าไปสักหน่อย เสร็จแล้วก็ ทำให้ผักสลบก่อน ผักให้มันสุกก่อนนี่ครับ เป็นไงล่ะ กินข้าวปลากับพ่อครัวสั้นสี่ <laughs> <laughs> อยู่ชิวๆนะครับ บรรยากาศของการเดินทางก็จะเป็นอย่างนี้ อ่าหลังจากที่เรา สอนเรียนเสร็จแล้วผมก็ ขับรถไปเรื่อยๆนะครับตามเส้นทางที่ได้วางแผนไว้ นี่นะครับ สุกแล้วเราก็ปรุงรสได้เลยครับอันนี้เป็นผงปรุงรสนะ ผงปรุงรสเจที่ผมปั่นขึ้นมาเองเอาอีกแล้ว <laughs> ผงปรุงรส นี่ สักนิดหนึ่ง สักช้อนช้อนชานิดๆหน่อยๆนะครับตะเกียบ ถ้าพีไม่มีหาไม่เจอ <laughs> ใช้ตะเกียบผัดแล้วกันนะวันนี้ ใช้ตะเกียบผัดครับเริ่มร้อนแล้ว อ่ะสุกแล้ว แต่พอผักสุก ใส่นี่เลยนะวุ้นเส้น นี่คือวุ้นเส้น ถ้าเราจะได้ให้มัน น่ารับประทานมากขึ้นเนี่ย วันนี้ไม่ได้ซื้อซีอิ๊วซีอิ๊วดำมาด้วย ถ้าใส่ซีอิ๊วดำไปสักหน่อยนึงนะครับผัดซีอิ๊วดำเนี่ย กับวุ้นเส้นเนี่ยมันจะสีมันก็จะสวยมันก็จะน่าทานมากขึ้นครับผม แซ่บ นะ ปรุงรส เสร็จแล้วอะไรเสร็จแล้ว ครับก็ลองชิมสักนิดนึงก่อน ก็เหมือนเราทำผัดผักนั่นแหละครับอ่าผัดวุ้นเส้นนั่นแหละฮะ วันนี้ไม่ได้มีกระหล่ำอ่ะมีผักมีอะไรมีเต้าหู้ใส่เข้าไปนะครับปรุงรสสักนิดหน่อยใส่ผงปรุงรสนิดนึงละไม่ต้องปรุงรสไม่ต้องปรุงรสเยอะนะเอาแค่แบบ นิดๆหน่อยเพราะว่าตอนท้ายเนี่ยเราจะใส่อันนี้ ตอนท้ายเราจะใส่ สุกี้นะครับน้ำจิ้มสุกี้สูตรลับ <laughs> สูตรลับอีกแล้ว นะ <laughs> ครับน้ำจิ้มสูตรพ่อครัวนะครับที่ทำไว้ใส่ บรรจุใส่ขวดไว้ เราก็จะเอามาใส่ ใน สุกี้แห้งของเราในวันนี้ฮะ ว้าวโอ้ยอยากใส่ผักนี้ ขอใส่ผักอีกสักหน่อย อ๋อจะได้ดูเขียวชอุ่ม มีมีดของผม <laughs> คมมากกรรไกร ใช้กรรไกรนะเราใช้อุปกรณ์เครื่องมือที่เรามีนะครับ ไม่ต้องไปให้มัน ยุ่งยากมากนะครับสุดท้ายใส่น้ำจิ้มสุกี้ของเราเข้าไปประมาณสักหนึ่งถึงสองช้อนโต๊ะ นั่น นี่นะ เสร็จเรียบร้อยเราก็ได้สุกี้แห้ง ที่นั่งรับประทานชิวๆริม บ่อตกปลา <laughs> จะบอกว่าริมแม่น้ำลำคลองก็แบบอ่านะเอาริมบ่อตกปลาดีกว่า เสร็จแล้วนะ นี่คือเมนูที่ ผม เตรียม ไว้วันนี้เสร็จเรียบร้อยทุกคน เสร็จแล้วปิดแก๊ส ปิดแก๊สเสร็จ ใส่ชาม เอ้าง่ายมากเลยนะ นี่คือเมนูที่กินบ่อยมากที่สุด มีเห็ดมีเต้าหู้ผักต่างๆใส่เข้าไปครับเหมือนการผัดผักใส่วุ้นเส้นนั่นแหละครับ นะเสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำจิ้มสุกี้เข้าไปเนี่ยก็กลายเป็นสุกี้แห้งแล้ว ว้าวว้าว อ่ะดูทุกคน เมนูสุกี้แห้ง แบบ กินข้าวป่ากับพ่อครัวท่านสี่ วันนี้ เสร็จเรียบร้อย อ่า เป็นไง <laughs> เป็นไงครับ ง่ายไหม ไม่ยากนะ ไม่ยากนะทำได้ง่ายๆนะครับ อ่ะเซิร์นแซบ วันนี้กินโชว์ด้วยนะ วัน พรุ่งนี้ นะครับสอนที่จังหวัด นครปฐม <laughs> วันพรุ่งนี้สอนที่จังหวัดนครปฐม อยู่ในอำเภอ อะไรสักอย่างนี่แหละครับจำไม่ได้ อยู่ที่นครปฐม พรุ่งนี้ช่วงบ่ายโมงนะครับบ่ายโมงเจอกัน แล้วก็ วันที่ วันถัดไป วันนี้นะครับก็พักก่อนแล้วก็พรุ่งนี้ที่นครปฐม วันพุธ วันพุธนะครับวันพุธอยู่ที่จังหวัดสมุทรสงคราม ใช่ไหม ล่าสุดเลยนะครับอยู่ที่จังหวัดสงครามจังหวัดสมุทรสงครามนะครับแถวสมุทรสาครสมุทรปราการ แถวสมุทรสาครสมุทรสงคราม วันต่อไปนะครับ ก็มีจำนวนสมาชิกนักเรียน น่าจะเยอะอยู่ ผมก็เลยไม่ได้ประชาสัมพันธ์อะไรเยอะนะครับ โอ้โห หมดแล้ว โอ้ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลย หมดแล้ว ยังไม่ได้ถ่ายรูปเรียบร้อยเกลี้ยง <laughs> เป็นการกินโชว์ เป็นการกินอาหารโชว์ครั้งแรก ในชีวิตของผม อ่ะเอาละ เป็นการกินอาหารโชว์ครั้งแรก <laughs> มาครัว อืม โอเค เรียบร้อยครับเป็นไงกินข้าวป่า เมนูสุกี้แห้งกับพ่อครัวสั้นสี ปิดท้ายด้วยกาแฟ กาแฟเนสปั่น แม่ ปิดท้ายด้วยกาแฟเนสปั่นครับ ร้านอยู่ข้างหลังนั้น นี่นี่ นู้นร้านอยู่ตรงนู้น ซื้อกาแฟแก้วหนึ่ง ซื้อขนมห่อหนึ่งแล้วก็นั่ง ไม่เสียค่าที่แต่อย่างใด <laughs> หรือเขาจะมาเก็บค่าสถานที่ไม่รู้ <laughs> ดีนะบรรยากาศดีครับลมพัด เย็น ลมพัดมาเรื่อยๆ อากาศดีมาก สวัสดีจ้าอ่าแม่จ๋าอ่าเด็กจอยไปไหนมาเด็กจอยเนี่ย สวัสดีพี่สิริมาด้วยจ้า ขอให้เดินทางปลอดภัยในการ ขอให้เดินทางปลอดภัยในทุกๆการเดินทางครับอาจารย์ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับแล้วเจอกันนะพี่อยู่จังหวัดไหนนะ พรุ่งนี้ที่นครปฐม สอนที่นครปฐมอยู่อาจไม่ได้อยู่ในเมืองนะ อ่าอยู่แถว น่าจะอยู่แถวโซน นอกเมืองนิดนึงพรุ่งนี้นะครับช่วงบ่ายแล้วก็วันถัดไปวันพุธ พรุ่งนี้วันอังคารวันพระ ใช่บ่ <laughs> ใช่บ่ วันพระแน่นอนเลย พรุ่งนี้อยู่นครปฐมแล้วก็ วันพุธวันถัดไปก็จะไปอยู่ที่จังหวัดสมุทรสงคราม นะครับจังหวัดสมุทรสงคราม อ่าใช่ใช่เพิ่งติดต่อมาเมื่อสองสามวันเมื่อ เมื่อช่วงเช้านี่เอง นะครับเมื่อช่วงเช้านี่แหละเอาติดต่อมาให้พ่อครัวไปสอนหน่อยแล้ว มีนักเรียนพร้อมแล้วสิบคนอ๋อผมก็ครับโอเคครับไปครับ ผมจะไม่ให้ผมพักเลยเลยครับเนี่ย <laughs> ขอวันที่สิบหกนะขอวันที่สิบหกมิถุนาเขาไม่พร้อมนะครับก็เลยเปลี่ยนเป็นวันที่สิบห้ามิถุนายน ก็ต้องยาวเลยนะครับ นครปฐมต่อเลยนครปฐมแล้วก็ไป สมุทรสงครามต่อเลย เสร็จแล้วก็นู่นเลยครับวิ่งไป เพชรบุรีประจวบเลยนะครับสุราษฎร์ยาวแล้วก่อนลงใต้ โอเคไหมแค่นี้ก่อนนะนะครับเดี๋ยวผมจะต้องหาที่พักคืนนี้ก่อน นะครับน่าจะพักแถวในเมืองนั่นแหละครับ นะเดี๋ยวค่อยเจอกันใน โอกาสต่อไปเดี๋ยวผมมีสถานที่สวยๆนะครับมีเมนูดีๆ เมนูแบบชาวแคมป์นะมีเมนูอะไรน่าสนใจเมนูชาวแคมป์เนี่ยผมจะมาบอกวิธีการทำแบบง่ายๆนะครับใครอยากเรียนทำอาหารกับพ่อครัวก็อย่าลืมนะครับโซนภาคใต้โบกรถได้เลย ไปเรื่อยๆนะครับไลฟ์สดไปเรื่อยๆแล้วก็พูดคุยไปเรื่อยๆนะครับเจออะไรดีๆเจอร้านอาหารเจเดี๋ยวผมจะมาไลฟ์ให้ชมนะครับเรื่อยๆประชาสัมพันธ์แล้วก็โฆษณา โปรโมทการเดินทางไปในตัว <laughs> วันนี้ผมพ่อครัวสั้นสื่อต้องลาไปก่อนแล้วแล้วพบกันใหม่ในจังหวัดต่อไปครับผมสวัสดีครับ